นมัสการครับพระอาจารย์ฮะผมเห็นภาพในอดีต เห็นอาจารย์คู่กับหลวงพ่อหยอดไหมเจ็ดสีเห็นบ่อยเห็นรูปเยอะมากเลยครับพระอาจารย์อาจารย์สนิทกับท่านมากเลยเหรอครับพระอาจารย์ฮะ
คืออย่างนี้ฮะหลวงพ่อหยอดเนี่ย กับอาจารย์ไหวเนี่ยท่านเป็นญาติกัน
ครับผม
หลวงลุงไหวเนี่ยบวชครั้งแรกที่วัดหลวงพ่อหยอด
ครับผม
หลวงพ่อหยอดก็ชมหลวงลุงไหวด้วยว่าท่าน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 ไหวเนี่ยสวดมนต์วันละสามเวลา
ครับ
ฮะเช้ากลางวันเย็นเลยก่อนนอนก็สวดขยันสวดมนต์จริงๆพูดอย่างนี้สมัยตอนนั้นยี่สิบตามกฎตามตามประเพณีนะ
อืม ครับ อ่าฮะ
นี่บ้านอาจารย์ไหวท่านท่านอยู่วัดเพลงวัดเพลงก็ติดกับวัดหลวงพ่อหยอดนั่นแหละ
โอ
วัดเพลงราชบุรีนะ
้ ครับผม
เอ่ออำเภอวัดเพลงราชบุรีบ้านท่านอยู่นั่นท่านก็ไปบวชที่บ้านพ่อท่าน
ครับ ครับ
นะแต่ว่าตัวบ้านอาจารย์ไหวเนี่ยอยู่ซอยสุโขทัยหนึ่ง
อืม
นะ ตรงหน้าสวนจิตอ่ะ
ครับ
บ้านหลวงลุงไหวอยู่นั่นแล้วก็เที่ยวอยู่หลังเลิง
อืมฮึ
แล้วก็โบสถ์หลังคาหลังคาโบสถ์หลวงลุงไหวหลวงลุงไหวก็เป็นคน ไปไปถวายให้
ครับผม
ไปเอาคนที่รู้ไปทำให้
ครับ
หลังคาโบสถ์วัดวัดแก้วเจริญก็อาจารย์ไหวเป็นคนจัดการให้
หลวงพ่อหยอดที่มีชื่อเสียงได้เพราะอาจารย์ไสวเหรอครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนั่น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ว่าความสนิทของท่าน
ความสนิทกัน
ใช่ท่านก็เลยเมตตาอาตมาว่าอาตมาเป็นลูกศิษย์หลวงลุงไหว
ครับ
ท่านก็เลยเมตตามาเป็นพิเศษ
อาจารย์รู้จักท่านตั้งแต่ปีสองกว่าเลยเหรอครับหลวงพ่อหยอดเนี่ย
ใช่อ่ะไม่ใช่มาบวชสามกว่า มาบวชสองแปดมารู้จักท่านสามกว่าแล้ว
หลวงพ่อหยอดมาดังตอนปีสาม
อ่าสามกว่า
สามกว่าไหมฮะอาจารย์ฮะ
ฮะเพราะก่อนเสียมันก็ปิดตาไว้ท่านแจกที่ที่โรงพยาบาล เดชา
ครับ
อ่ะมันก็ไปให้หลวงพ่อแจกปิดตาแล้วมาว่าเราเนี่ย
พระอาจารย์ฮะหลวงพ่อหยอดเวลาคุยกับญาติโยมคุยกับพระด้วยกันท่านคุยยังไงฮะอาจารย์
ท่านน่าท่านน่ารักท่านเนี่ยแต่อย่างเนี้ยอย่างท่านจะเรียกท่านถ้าพระจะเรียกท่าน
อืม
ไม่ไม่มีเรียกไอ้ไม่มีหลวงพ่อหยอดน่ารักเราก็ใจดีเมตตา
อาจารย์ครับผมได้ยินมาว่าคนไปหาหลวงพ่อหยอดเขาไล่ให้มามาหาพระองค์หนึ่งที่วัดเรานี่ครับพระอาจารย์
คืออย่างนี้เขาเขาหลวงพ่อหยอดถามว่า
ครับผม
อยู่ที่ไหน
ครับ
บอกอยู่บางขุนเทียนบางขุนเทียนไม่มาหาท่านท่านผูกกับท่านชันรงค์เล่าบอกงี้มาทำไมที่นี่เราองค์นี้ก็พอแล้วบอกงี้
อืม โอ้โห ขนาดนั้นเลยครับอาจารย์ฮะ
ท่านพูดเองอ่ะท่านพูดเองแล้วนี่โยมเขามาเล่าให้มาฟังเองถึงมาว่ามาหาอาตมาไงว่าเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ครับผม อืม ครับผม อาจารย์ครับหลวงพ่อหยอดวัตถุมงคลท่านเด่นด้านไหนครับอาจารย์ฮะ
เมตตาก็มีแค่มีคงกระพันมีเท่าค่า
ครับ
ใช้ได้พ่อหยอดใช้ได้ ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อใจนะ
อาจารย์ อ๋อครับผม
วิชาหมายเจ็ดสีของพ่อใจนะ
อาจารย์ถ้าทุกวันนี้คนที่สืบไม้เจ็ดสี
ก็มีอาจารย์อิฐแน่ๆองค์หนึ่ง
ก็ ครับ
เรามาแล้วก็ได้ได้ข่าวว่า มหาสุรศักดิ์ด้วยเจ้าคุณสุรศักดิ์ด้วยองค์
อืม ครับ อาจารย์ก็อาจารย์ก็แจกเยอะไหมฮะไอ้ไม้เจ็ดสีเนี่ยอาจารย์
อาตมาทำเฉพาะฮะไม่ค่อยได้แจกเพราะมารับปากหลวงปู่ไม่ทำ
อือฮึ
ไม่ค่อยได้ทำได้ไม่ได้แต่ไม่ค่อยได้ทำ
แต่ผม ผมเห็นอาจารย์สยบคนโดนผีเข้าก็เสกไม้เจ็ดสีให้นะ
ไม่ใช่หมาจะไม่ใช้สีอื่นไม่ใช่ใช้ไม่ใช่สีมาสีเดียวสีเขียวขาวเขียวบ้างเอา เจ็ดสีไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ทำไม่ทำสีเดียวกับหลวงพ่อหลวงปู่หลวงปู่ไหวมันจะเป็นคนถืออย่างไม่ทำไม่ทำของเหมือนครู
อ่าฮะ ครับผม โอ้ อาจารย์ครับทีนี้แยกกันไม่ออกนะอาจารย์นอกจากรับกับมือใช่ไหมครับไอ้ไหมเจ็ดสีเนี่ยอาจารย์ฮะ
ไหมหลวงหลวงพ่อหยอดจะ เออเหมือนกับพ่อใจมีแต่น้อยเขาไม่ค่อยให้ใคร
โอ้
มี
ครับผม
คนเขาหากันนั่นหา
ครับครับ
มาก็มาก็ได้มา
ครับ อาจารย์ถ้าเราลงยันตะกรุดโลกธาตุลูกอมอาจารย์ได้ได้ได้สื่อมาไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ไม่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 เอาแค่เชือกอย่างเดียวไม่ได้เอาอย่างอื่น
ได้ได้แค่เชือกนะครับอาจารย์ฮะ
อ่าไม่ได้เอาอย่างอื่นหรอก
ปิดตาของอาจารย์เอาไปให้ท่านท่านก็ชมใช่ไหมครับอาจารย์ฮะ
ท่านก็ไปแจกกันแหละ คนก็ไปรับไปบอกเนี่ยไปตาวัดเล่าท่าน
ปิดตารุ่นรุ่นอะไรครับอาจารย์
รุ่น คุณสุขคุณสุขมั้งหลายรุ่นไม่รู้จำไม่ได้หลายรุ่นอ่า
หลายรุ่นนะฮะ พระอาจารย์ฮะแล้วปิดตารุ่นอะไรที่สจไปสมุทร
ผาสุกผาสุก
สมุทรสาครใช่ไหมฮะ
ผาสุกผาสุกโดนยิงโดนยิงผาสุก
ที่โดนลุมยิง ครับผม
ผาสุกยังมีบ่อยเยอะก็เมตตาด้วยมันครบทุกทาง
นะฮะ อ๋อ อันนี้ก็ปลุกเสกเยอะ
ก็ปลุกเสกหลายวันหลายหลายปีนะไม่ใช่หลายวัน
หลายปีนะครับพระอาจารย์ฮะ
หลายปี สามปีสองสามปี
หลวงพ่อเหนาะอาจารย์เหนาะหลวงพ่อเหนาะวัดป้อมก็เสกด้วย
อันนั้นอันนั้นเสกเก้าวันในเก้าวันแล้วก็เสกดังหายมี
หลวงพ่อคุณมาเสกให้ด้วยเหรอครับ
เมื่อคุณมาเสกวันสุดท้าย
โอ้โหแน่นอนจริงรุ่นนี้
มาตอนประมาณเก้าโมงเช้า
ครับ
เสกเดียวเลยนะ
ครับอาจารย์
ในโบสถ์
อาจารย์ครับพระอาจารย์นี่ถ้าคนไม่รู้นี่มันแม่ถ้ารู้จักการสร้างการปลุกเสกนี่คือจะหวงแหนมากเลยนะพระอาจารย์แต่คน
คือคนคนคนรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยนะถ้าพักติงเนี่ยคนได้คนตกงานไปได้ได้ไปก็มีงานทำ
ครับ ครับผมเชื่อฮะเชื่อในอานุภาพของพุทธคุณผมเชื่อฮะเชื่อ
เพราะว่าจริงๆกิ่งรุ่นนี้พระรุ่นเนี้ยอาจารย์ผูกหกรอบเรามาสามรอบ
อืม
ทำเหมือนทำพร้อมกันเพราะว่าปีปีคุณเหมือนกัน
ครับ โอ
ปีหมูเหมือน้กัน
ครับผม
ก็เลยทำทำสองอย่าง
ครับผม
ส่วนแล้วสมเด็จเนี่ยทำไว้เตะตั้งแต่สมเด็จคะแนนผาสุกเนี่ย
ครับ
ทำแล้วปีสามสี่เพื่อจะใช้ปีสามแปดสี่ปีเสกอันนั้นอันนั้นเยอะเพราะทำแสนกว่าองค์
ครับ ครับผม อือฮึ อือฮึ ที่ที่แน่อาจารย์ฮะปิตาผาสุกที่ประยัดเป็นเจ้าคุณนอออกปีอะไรนะครับพระอาจารย์ฮะ
อันนั้นอันนั้นอันหลังอันนั้นหลังสุดฮะทำหลังสุดฮะเพราะว่ามาคิดเอาเอาอย่างนี้คือเป็นของอาตมาเองไม่ใช่ของคนคนอหรอก
หลังสุดใช่ไหมฮะ อ่าฮะ
คือพอดีจะทำหนังสือลอตเตอรี่ก็อยากก็ได้ของแจก
ครับผม
นี่ผาสุกดังอยู่แล้วไงทำผาสุกเนี่ยแต่ว่า
อืม
ทำพร้อมกับพิธีนี่แหละพร้อมพิธีเดียวกันก็ทำเพิ่มอีกอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเป็นโลหะเท่านั้นเอง
ครับผม อ่าฮะ ครับครับ
ก็มีเนื้อวะมีเนื้อนวะกับเนื้อเนื้อทองแดงเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น
อืม อาจารย์ก็คนได้ไปเยอะยังไหมฮะคนได้เยอะไหมฮะอาจารย์ฮะ
ก็แจกหนังสือลอตเตอรี่ก็เยอะละ
เป็นหลายหลายร้อยองค์ใช่ไหมฮะอาจารย์
แจกหนังสือลอตเตอรี่เขาเออโยมว่าไม่ใช่หลายร้อยหลายหมื่น
โอ้พระก็กระจายไปทั่วครับอาจารย์
ใช่หลายหมื่น
อาจารย์ถ้าพระชุดนี้ถ้าผาสุก วัดถ้าเขียนว่าผาสุก
แล้วถ้าเป็นทองแดงอ่ะเยอะแต่ถ้านวะน้อย
อาจารย์ถ้าผาสุกวัดเรานี่ให้ระลึกไว้เลยว่าเป็นของพระอาจารย์สร้างใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่
ไม่ใช่เจ้าคุณอแน่นอนฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เจ้าคุณนอไม่ใช่อาจารย์ผูกไม่ถามอาจารย์สมัยเอ่ออาจารย์ผูกอยู่เขาบอกไม่ใช่ของเขาของอาตมา
โอเค อือฮึ เหรียญรุ่นแรกอาจารย์ผูกพระอาจารย์ก็เป็นคนดำเนินการสร้าง
อาตมาเป็นคนสร้างให้
โอเค โอ้โหแน่นอนวันนี้ยืนยันหลักฐานชัดเจนครับนมัสการครับผม